โลกนี้ไม่มีอะไรดีเท่าสุขภาพ ถ้าสุขภาพดีถือว่ายิ่งกว่าถูกหวย รวยล้นฟ้าไม่มีความหมายถ้าสุขภาพไม่ดี สรุปไม่มีสุขใดไหนเท่าสุขภาพดี
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
สวัสดีครับ ผมศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ประกิตพันธ์ ทมทิตชงค์ นายกแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ วันนี้เรามางาน Open House กันนะครับ เป็นเรื่องของสมาคมส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคแห่งประเทศไทย และแพทยสมาคมร่วมกันจัดงานอบรม ซึ่งคอร์สนี้เป็นคอร์สที่สองนะครับ เราเรียกชื่อว่า Health Promotion and Prevention รุ่นที่สอง ชื่อย่อว่า เอช พี พี นะครับ ซึ่งคอร์สนี้ จะมีการจัดอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยาถึง สิบเอ็ด กรกฎาคมในปีหน้า ก็คือใช้เวลาทั้งหมด สี่สิบ วีค สี่สิบ สัปดาห์ทีเดียว ซึ่งอันนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าเราประชาชนคนไทยปัจจุบันเนี่ย ไม่ค่อยได้ดูแลรักษาตัวเองเท่าไหร่ โดยเฉพาะยิ่งทำอย่างไรเราจะ ไม่เป็นโรค และถ้าเผื่อเกิดเป็นโรคแล้ว เราจะหยุดยั้งหรือชะลอ และทำให้คุณภาพชีวิตดีได้อย่างไร เพราะว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา แต่การป้องกันโรคเป็นเรื่องสำคัญ และเราจะอยู่อย่างไรให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุด ก่อนที่เราจะต้องจากโลกนี้ไป ผมถือว่านี่เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดของประเทศไทย เพราะว่าเรากำลังเจอปัญหา เรากำลังเจอปัญหาก็คือคนไทยสูงวัยเป็นสังคมสูงวัย แต่ว่าคุณภาพชีวิตอาจจะไม่ดี ถ้าเผื่อเป็นผู้ป่วยติดเตียงในอนาคต ค่าใช้จ่ายต่างๆ ก็จะสูงขึ้นมามาก ก็จะเป็นปัญหาของตัวคนไข้ ญาติคนไข้ แล้วก็จะเป็นปัญหาในระดับชาติในที่สุด ดังนั้นแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยจัดอบรมคอร์ส เอช พี พี รุ่นที่สองขึ้นมา จัดที่อาคารเฉลิมพระบารมี ห้าสิบ ปี ก็ที่ซอยศูนย์วิจัย ซึ่งเป็นที่ตั้งของแพทยสมาคม และที่สำคัญก็คือว่าคอร์สนี้ จะมีทั้ง เรียน จะมีทั้งการอบรมที่อยู่ในห้อง และจะมีการพาไปดูงานข้างนอก การดูงานมีทั้งในและต่างประเทศด้วยนะครับ ในประเทศเนี่ยจะไปดูในที่ต่างๆที่ทำได้ดีมากๆ ในการดูแลผู้สูงวัย ในขณะเดียวกันการป้องกันโรค การดูแลสุขภาพ จะมีการไปดูงานข้างนอกอีกเยอะ แต่ในขณะเดียวกันไปดูงานต่างประเทศ เราจะเน้นไปดูที่ Blue Zone ซึ่งมีอยู่ไม่กี่ที่ใน ซึ่งมีอยู่ไม่กี่ที่ในโลกนี้นะครับ เราก็ตั้งใจจะไปดูที่โอกินาวา เพราะว่าโอกินาวาเนี่ยมีผู้สูงวัยที่อายุเกินร้อยเยอะที่สุดในโลก เราก็จะไปดูกันที่นั่น ซึ่งแพทยสมาคมเนี่ยมี contact กับ ริวกิว University ซึ่งก็เป็นสถาบันหลักที่ดูแลในเรื่อง Blue Zone ดังนั้นถ้ามีโอกาสมาร่วมงานกันแล้วก็ไปดูงานด้วยกันครับ ขอบพระคุณครับ
ผมไพรัตน์เอื้อชูยศเป็นคณะกรรมการสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และก็เป็นประธาน เครื่องปรับอากาศสตาร์แอร์นะครับบริษัทสตาร์ประเทศไทยครับหลักสูตรที่ ผมมาเรียนหลักสูตรที่นี่เป็นหลักสูตร เอช พี พี วัน ที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ แล้วก็ทำให้ เราเนี่ย จะมีสุขภาพที่ดีและแข็งแรงแล้วจะรู้หลักการปฏิบัติว่า เราอายุตรงนี้แค่นี้แล้วจะ ดูแลสุขภาพตัวเองอย่างไง ก็จะมี ท่านอาจารย์ที่ มีความรู้ความสามารถที่มาให้ความรู้แล้วก็ เขาก็จะเอาเรื่องพวกนี้ไปปฏิบัติแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ จะได้มี โอกาส ที่จะมา ดูวันนี้ที่มาเนี่ยวันนี้ที่มาก็คือจะ มาเปิด เกี่ยวกับรุ่นสองรุ่นสองที่กำลังจะวันนี้จะมีการเปิดตัวแล้วก็ทำให้ ทุกท่านที่จะมีโอกาสที่เก่าเข้ามา ดูแลสุขภาพตัวเองแล้วมาเรียนมาเรียนรู้มาอะไร ทำให้ ทางการแพทย์ ที่มีความเดี๋ยวนี้มีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญ มากขึ้น แล้ว ทำไงถึงจะเราจะ ปฏิบัติตามหลักที่ท่านมีมาให้ ผมมาเรียนรุ่น หนึ่งนะครับแล้วผมเป็นประธานรุ่นหนึ่งแล้วก็ทำให้ สมาชิกของเราเนี่ยที่มาเรียนด้วยกันเนี่ยเข้มแข็งแข็งแรง นะครับเราก็มีไปปฏิบัติได้จริง แล้วก็ สุขภาพแข็งแรงจริง แล้วเวลาเราเป็นอะไรเนี่ยเราก็สามารถเรียนรู้ว่า ทำยังไง ที่เราจะปฏิบัติ ตาม ที่ท่านสอนแล้วก็ท่านที่ได้แนะนำ ทำให้เราเนี่ยโอกาสที่จะมี เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยจะ ลดน้อยลงแล้วก็ จะ ที่สำคัญที่สุดเซฟค่าใช้จ่าย แล้วก็มีความ ความที่เราทำงานปฏิบัติแล้วก็ไปถึง เอาเรื่องที่เราเรียนรู้เนี่ยไปปฏิบัติ กับครอบครัวได้ต่อไปอย่างประหยัด ค่าใช้จ่ายก็จะ ทางการแพทย์ก็จะลดลงนะครับ
ผมพลเอกนายแพทย์ปริญญาทวีชัยการครับ เป็น ข้าราชการ เกษียณนะครับเกษียณอายุเพราะปีนี้เจ็ดสิบกว่าแล้ว พอถึงเวลา ในยุคนี้ของประเทศเราคงพูดเรื่องความมั่นคงนะครับ ทุกคนคงไม่รู้ว่าสุขภาพประชาชนเนี่ยถือเป็นความมั่นคงของชาติอันหนึ่งครับ เราลองคิดดูเถอะถ้าสุขภาพประชาชน ประชาชนเจ็บไข้ได้ป่วยนะก็เป็นทหารไม่ได้หนึ่งสองก็เราก็เสียเงินจำนวนมากมารักษาเหมือนอย่างที่ ประเทศไหนที่ป่วยก็เดี๋ยวต้องมีโรคระบาดเดี๋ยวต้องเสียเงินไปไปป้องกันโรคไปรักษาโรคเงินก็แทนที่เราใช้ ในการพัฒนาประเทศชาติมันก็ถือว่าก็ต้องมาเสียกับพวกนี้เพราะฉะนั้นสุขภาพประชาชนที่แข็งแรงเนี่ยก็เป็นความมั่นคงของชาตินะครับ ครั้งนี้เนี่ยเราจะมี อธิบดีกรมบัญชีกลางกรุณามาพูดให้เราฟังว่าแต่ละปีเนี่ย เราจะ เราได้เสียเงินไปกับการดูแลสุขภาพของคนไทยเท่าไหร่ นะแล้วก็ปลัดกระทรวงสาธารณสุขจะมาบรรยายให้เราฟังว่าการดูแล การสาธารณสุขที่ยั่งยืนเนี่ยคือการลดจำนวนผู้ป่วย การลดจำนวนผู้ป่วยเกิดขึ้นได้ไงคือคนไม่ให้คนป่วย ถ้าคนไม่ป่วยต้องเป็นการป้องกันโรคที่ดี และส่งเสริมสุขภาพ ดังนั้นหลักสูตรนี้คือชื่อว่าส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคคือเราป้องกันโรค โดย concept ว่าขณะนี้ประชาชนในเมืองประชาชนคนไทยเนี่ยอายุยืนขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่า คนที่อายุยืนเนี่ยอาจจะไม่ใช่มีสุขภาพดีถ้าสุขภาพไม่ดีก็เป็นภาระแก่ครอบครัวและประเทศชาติ เฉลี่ยแล้ว คนไทยเนี่ย ทั้งหญิงและชายเนี่ยพออายุเกินเจ็ดสิบเนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะติดเตียงผมเนี่ยเริ่มติดเตียงตอนเจ็ดสิบเปี้ยพอดีความจริงผมเนี่ยมี warning sign มาก่อนนั้นแล้วแต่ด้วยความเป็นหมอก็เลย ignore คือไม่ให้ความสนใจเรื่องควรถ้ามีการป้องกันและการ ป้องกันที่ดีเนี่ย เหตุการณ์พวกนี้ไม่เกิดขึ้นเป็นต้นออกกำลังกายให้มากขึ้นลดพวกอบายมุขต่างๆคราวนี้ในหลักสูตรเนี่ย แล้วการป้องกันโรคคือ คุณจะมีสุขภาพที่ดีได้ไงเมื่อตอนแก่ผมก็ตั้งโมเดลไว้ว่าสมมติว่าคนอายุห้าสิบปีเนี่ย เริ่มป้องกันโรคเริ่มป้องกันโรคในตอนนั้นส่งเสริมสุขภาพตอนนั้นทันไหมคำตอบคือทัน คนอายุห้าสิบปีเนี่ย สิ่งแรกที่ต้องทำคือ รักษาโรคประจำตัวให้หายหรือควบคุมให้ได้ ให้สาเหตุของโรคหายไปไม่ใช่ให้ให้อาการดีขึ้น ควบคุมโรคให้ได้นะครับอยากควบคุมโรคให้ได้ วิธีควบคุมโรคที่ดีก็คือความเข้าใจ ในโรคและ เข้าใจและ รู้จัก หมอที่ชำนาญตรงนั้นจริงๆนะ
ผมรองศาสตราจารย์นายแพทย์โยธินเบญจวางนะครับ ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญสาขา ทั้งเวชศาสตร์วิถีชีวิต lifestyle medicine ก็อยากจะแล้วก็เป็นกรรมการประธานฝ่าย แพทยศาสตร์ศึกษาของแพทยสมาคม แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ก็อยากจะเรียน เชิญชวน นักธุรกิจหรือ สาย สุขภาพที่มีความสนใจในหลักสูตรอันนี้เป็นหลักสูตร สุขภาพ และการป้องกันโรคนะครับซึ่งเป็นหลักสูตรที่ดีมาก มันเป็นหลักสูตร ที่เราจะเน้นเรื่องการป้องกันเพราะปัจจุบันเนี่ย เราไม่เราคงไม่ต้องรอให้เป็นโรคก่อนแล้วมารักษาเราจะเน้นเรื่องการป้องกัน จริงๆแล้วหลักสูตรนี้ดีมากเลย เราจะบอกวิธีการป้องกันไม่ให้เกิดเป็นโรคนะครับคือเราอยากให้เวลาเราเกิดมาเกิดมา แล้วก็เสียชีวิตเลยระหว่างกลางไม่มีการเจ็บป่วยได้ดีที่สุดนะครับแต่จะทำงานทำลักษณะแบบนั้นได้คือเราต้องมีการป้องกัน วิธีการป้องกันที่ดีที่สุดคือใช้หลักการของเวชศาสตร์วิถีชีวิตคือหรือหรือเรียกว่า lifestyle medicine ซึ่งจะมีหกเสาหลักใหญ่ๆ อันแรกคือเรื่องของอาหารที่เราทานเข้าไปนะครับ อันที่สองเรื่องของ การนอนหลับนะครับเรื่อง sleep เป็นเราต้องการให้การนอนเป็นเป็นเป็นการนอนที่ดีคือเป็นการนอนที่ถูกต้องนะครับก็คืออย่างน้อยเราต้องนอน เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะครับ หลักการที่สามคือเรื่องของ การออกกำลังกายนะครับหรือ physical activity เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่สำคัญมากการออกกำลังกาย จะช่วยให้เรามีสุขภาพดีอันที่สี่คือเรื่องของเรื่องของ mental health หรือเรื่องสุขภาพจิต ซึ่งโรคต่างๆที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะพวกมะเร็งเนี่ยเกิดจากการที่เรามีความเครียดที่ที่ห้าคือเรื่องเราควรจะ งด พวกยาเสพติดหรือสิ่งที่เสพติดทั้งหลายไม่ว่าเป็น ทั้งทั้งบุหรี่เหล้าอันนี้อันนี้เป็นหลักการที่เราเราไม่ควรจะบริโภคส่วนนี้นะครับส่วนหลักการที่หกคือการมี เรียก good relationship ก็คือมีการสัมพันธ์กับ คนรอบข้างนะครับใน โดยเฉพาะ ญาติพี่น้องครอบครัวถ้ามีการปฏิสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญมากทำให้เรามีชีวิตยืนยาว
อัศรีด่านธำรงกูลนะคะ เป็นผู้บริหารของบริษัททรานส์มารีนซึ่งบริษัทเป็นบริษัทตัวแทนผู้เช่าเรือนะคะ คำถามที่ว่าทำไมถึงมาเรียนหลักสูตรนี้นะคะพอดีว่า เป็นประสบการณ์ตรงเลยอะค่ะ เพราะว่าป้อมดูแลคนในครอบครัวนะคะ ซึ่งเสียชีวิตด้วยมะเร็ง นะคะ เพราะเราก็เลยเห็นความสำคัญของตรงนี้มาก เนื่องจากปัจจุบันนี้โรคมะเร็งเป็นโรคที่เกิดขึ้นเยอะมาก จนแบบป้อมคุยกับหมอหลายท่านนะคะ ตัวหมอเองก็ยังแปลกใจว่าทำไมสถิติของการที่มีคนไข้มาตรวจเนี่ยเพิ่มขึ้นมากๆ โดยเฉพาะปีนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้ถึง การดูแลคนไข้ที่เป็น เกี่ยวกับมะเร็งนะคะทำให้เรารู้ว่าเดี๋ยวนี้มันมีวิวัฒนาการที่ทันสมัยมากขึ้น และสิ่งสำคัญเนี่ยของหลักสูตรนี้เราจะเห็นชื่อว่าคือ เอช พี พี นะคะคือ Health Promotion and Prevention เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งสำคัญมากว่าก่อนจะเกิดเกิดโรคเราควรมาป้องกันกันก่อนนะคะหลักสูตรนี้ก็จะเป็นหลักสูตรที่ทำให้เรารู้ว่าเราจะมีวิธีการในการรับมือหรือป้องกันในแต่ละโรคยังไงนะคะซึ่งตรงนี้ ทำไมถึงมีความสำคัญเพราะว่าการป้องกันเนี่ย มันมีค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่าการรักษาแล้วก็ทางหลักสูตรนี้ก็จะพาเราไปเยี่ยมชมโรงพยาบาลต่างๆที่เป็นโรงพยาบาลที่ชั้นนำในแต่ละเรื่องเราจะรู้จัก นายแพทย์แขนงต่างๆที่มีชื่อเสียงนะคะหรือวิธีในการที่จะป้องกันตัวเราเองก่อนที่จะเกิดโรคแล้วก็การได้รู้จักโรงพยาบาลนายแพทย์ชั้นนำแล้วก็สถานที่ดูแลผู้ป่วยนะคะและอยากเชิญชวนนะคะให้พี่ๆแล้วก็ประชาชนทุกคนเลยค่ะอยากให้มาเรียนหลักสูตรนี้มากๆ
สวัสดีครับ ผมบุญชัยสกุลธรรมรักษ์นะครับ เป็นบริษัททำธุรกิจเป็นบริษัทออกแบบพวกด้านสถาปัตยกรรมนะครับ ก็ทำงานมาเยอะครับหลายหลายประเทศมาก สนใจหลักสูตรนี้เพราะว่า มีความรู้สึกว่าสุขภาพเนี่ยสำคัญมาก ผมอบรมมาหลายหลักสูตรมากที่เกี่ยวกับสุขภาพ ค้นพบว่าหลักสูตรนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆ แล้วก็เป็นอะไรที่ เอาไปใช้ได้เลย มีการเรียนทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติเนี่ยคู่กันไป แล้วก็เป็นอะไรที่ เอ่อไม่ต้องรอ หมายความว่าถ้าเรามีเราป่วยหรือว่าญาติพี่น้องเราป่วย หรือว่าคนที่เรารู้จักป่วย เราสามารถแนะนำไปหาแพทย์ที่โรงพยาบาลนั้นเฉพาะทางได้เลย ซึ่ง ผมว่าเป็นประโยชน์มาก แล้วก็ ตั้งแต่เรียนมาเนี่ย ผมคิดว่าความรู้เนี่ยเยอะมาก เข้าเข้าสมองไปเนี่ย ผมว่าผมรับได้ประมาณสัก ครึ่งหนึ่งก็เลยจะมาเรียนต่อ มีประโยชน์จริงๆครับ เพราะว่าดูแล้วบางบาง บางทีเนี่ยเราลืมบางเรื่องในสุขภาพตัวเองเนี่ยเราต้องไปตรวจบ่อยๆ แล้วก็บางอย่างเนี่ยเป็นเรื่องง่ายๆที่ เราเจอหมอไม่ถูกทาง ถ้าเราเจอเฉพาะทางที่ถูกต้อง
สวัสดีครับผมดรชัยรัตน์อุดมกิจปัญญานะครับ ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์จับเวลา การแข่งขันกีฬาแห่งชาติและก็กีฬาเยาวชนแล้วก็ซีเกมเอเชียนเกม ต่างๆนะครับอันนี้ผมเข้ามาเรียนหลักสูตรนี้เพราะว่าได้เคยเรียนมาแล้วก็คือหลักสูตรของ สื่อสุขภาพนะครับสื่อสุขภาพและป้องกันโรคนะก็คือภาษาอังกฤษก็ เอช พี พี วัน รุ่นหนึ่งนะผมเรียนที่รุ่นหนึ่ง มาเรียนประมาณร้อยกว่าคนนะฮะรู้สึกประทับใจนะฮะเรียนที่นี่ความรู้อะไรบางอย่างที่เราไม่รู้เราได้รู้จากที่นี่นักศึกษาที่มาเรียนเนี่ยสามารถที่จะถามอาจารย์ได้อาจารย์เขาก็จะถามนะฮะว่าเราต้องการ อยากจะรู้ส่วนไหนหรือเป็นยังไงการรักษาที่ไหนและหมอที่ไหนดีเขาก็จะแนะนำหมดเพราะว่าอาจารย์นี่ก็เป็นคนค่อนข้างกว้างขวางนะฮะจะทำให้เรารู้ว่าหนึ่งปัจจุบันเนี่ยการรักษาโรคต่างๆเข้าไปถึงไหนแล้วเทคโนโลยีไปถึงไหนบางอย่างใช้หุ่นยนต์ผ่าตัดหรือบางอย่างก็ใช้คนทำผ่าตัดอะไรต่างๆนะฮะได้ทั้งความรู้ได้ทั้งความสุขภาพทั้งตัวเราเอง นะเราเป็นอะไรปุ๊บเราก็จะนึกถึงว่าที่เรามาเรียนที่นี่เป็นยังไงนะครับ
ผมนาวากาศเอกนายแพทย์ไพศาลจันทรพิทักษ์นะครับ เป็นกรรมการกลางของ แพทยสมาคมแห่งประเทศไทย แล้วก็เป็นประธานฝ่ายแพทย์ของ สมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับ และก็ของโอลิมปิกแห่งประเทศไทย และก็ยังเป็นกรรมการฝ่ายแพทย์ของสหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียและ เอ เอฟ ซี นะครับ ก็เป็นผู้ที่ สนใจในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะสอนให้คนทั่วทั่วไปนะครับ ความจริงเนี่ยเราสอนตั้งแต่เด็ก สิบขวบ สิบเอ็ดขวบนะครับ ที่จะรู้หลักในการดูแลสุขภาพ โดยเราใช้เขาเรียกว่าทฤษฎีเพื่อนและวงเล็บตายนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพูดก็คือสุขภาพดีด้วยทฤษฎีเพื่อนและก็วงเล็บตาย Thailand ten for Health ด้วยหลักสิบอนะครับ ชื่ออาจจะยาวนิดนึง แต่ว่ามีความหมายในตัวนะครับ ความหมายที่ทุกคนไม่เข้าใจก็คือเพื่อนตายนะครับ เพื่อนตายเราต้องดูแลเขาให้ดี เพื่อนตายในความหมายของเราคืออวัยวะในร่างกายเรา ท่านลองคิดดูนะครับว่าหัวใจปอดตับไตอวัยวะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันตายพร้อมเรา แต่ถ้าในทางกลับกันเราหันกลับไปดูแลเพื่อนตายให้ดี นะ เพื่อนตายก็จะรับใช้เราไปจน เราก็มีสุขภาพแข็งแรงไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นหลักการคือแบบนั้น เพราะฉะนั้นเราก็ย้อนกลับมาดูแลว่าแล้วเราจะดูแลเพื่อนตายอย่างไร เพราะฉะนั้นเราสอนให้เด็กตั้งแต่สิบขวบไปหรือผู้ใหญ่ท่องนะครับ กินนอนแล้วออกไปเช็คอาวุธ กินนอนแล้วออกไปเช็คอาวุธ กินคือออาหาร นอนคือไม่อดนอน ออกคือออกกำลังกาย เช็คคือ check up อาวุธคือติดอาวุธคือได้รับวัคซีน เพราะฉะนั้นจำง่ายๆห้านะครับ สามคืออไม่อ้วน กับสองออันตราย อันตรายหนึ่งไม่รับสารเข้าร่างกาย อันตรายสองไม่ทำกิจกรรมอันตรายนะครับ สองก็คือจิตกับอาสา คือออารมณ์กับออาสา ความเป็นมีจิตอาสา เพราะฉะนั้นเพียงสิบอเนี่ยผมคิดว่าท่านสามารถที่จะเอาหลักคิดเนี่ยไปใช้ในการดูแลสุขภาพได้ตลอดไปจนกระทั่งท่านเสียชีวิตเลยนะครับ
ผมดรสมบูรณ์บุญสิรินะครับ ผมทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงแรมอยู่แถวสาทรใต้ ขณะนี้อายุ แปดสิบสาม แล้วครับ อายุ แปดสิบสาม แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำแล้วครับ ก็ให้ลูกสาวเขาเป็นคนดูแล แต่ที่มาเรียนนี่ก็เพราะหนึ่ง เพื่อนชวนมาก็ดีมากครับ ดีมากว่าการมาเรียนเนี่ยทำให้เรารู้ตัวเองว่าเราควรจะป้องกันซะก่อน มาแก้ไขเนี่ยมันช้าไปแล้ว เพราะการเรียนเนี่ยผลที่เราได้คือเราป้องกันซะก่อน เพราะฉะนั้นป้องกันปั๊บเนี่ยการจะเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย มันก็อาจจะป้องกันได้ แทนที่จะมาเกิดที่หลังแล้วมา corrective action เนี่ยมันสายไปแล้ว และโครงการเนี่ยได้อาจารย์หมอซึ่งดีมากๆเลย เราเป็นอะไรตูมพับเนี่ยเราสามารถจะติดต่อกับหมอแดงได้ แล้วท่านก็จะบอกว่าเราควรจะหาหมอคนไหนถูกโรคถูกต้องกับโรคของเรา อันนี้ได้ ได้ประโยชน์ feedback กลับมาจากตัวของผมเองอย่างมหาศาลเลยนะครับ ก็ ทำให้ผมเนี่ยมีสุขภาพเรียกว่าไม่ใช่ดีก็หมายถึงว่า มันก็ได้ใช้ชีวิตอย่างสบายๆได้นะครับ ทั้งการกินการออกกำลังกายหลายๆอย่าง ซึ่งเราไม่เคยรู้เรื่องแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างธรรมดา แต่เมื่อมาเรียนแบบนี้ตูมพับเนี่ยมันช่วยให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างมากมาย ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับกับผมนายพิภูสุโชคใจกุล ปัจจุบันนี้ก็อายุ หกสิบเจ็ด ปีแล้วนะครับ ผมขอเชิญชวนและขอแนะนำในการรู้จักหลักสูตรหนึ่ง ชื่อหลักสูตรการส่งเสริมสุขภาพและการป้องกันโรค ซึ่งผมเป็นศิษย์เก่ารุ่นที่หนึ่งนะครับ หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ และการป้องกันโรคนะครับ ซึ่งจากวัยขนาดที่ผมอยู่เนี่ยนะฮะเราได้ใช้ชีวิตมาอย่างโชคโชนนะครับ แล้วก็สมบุกสมบัน การที่เราได้ความรู้เนี่ยจากการอบรมเนี่ยทำให้เรามีการเตือนสติ ในการที่จะดำรงชีวิตใช้ คุณภาพชีวิตของเราเนี่ยให้มี ความถูกต้องนะครับ แล้วก็สร้างความเข้มแข็งแข็งแข็งแรงให้กับสุขภาพเรา ทำให้เรามีอายุที่ยืนยาว แล้วก็มีความมั่นคง ไม่เป็นภาระให้กับลูกหลาน หลักสูตรนี้ ประกอบด้วยอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความชำนาญเฉพาะด้านในเรื่องการแพทย์ทุกแขนง โดยเฉพาะเทคโนโลยีใหม่ๆ ได้นำมาเสนอให้พวกเราได้ทราบนะครับ แล้วก็เป็นหลักสูตรที่ทำให้เราเนี่ยไม่กลัวในการที่จะเข้ามาพบแพทย์นะครับ ด้วยความรู้ใหม่ๆ ในการที่จะยึดแนวทางในการที่จะรักษาอย่างถูกวิธี ที่เป็นอยู่นะฮะเราก็สามารถรักษาได้ แล้วก็ที่กำลังจะเกิดขึ้นก็จะได้ไม่เกิดขึ้นนะครับ ผมเชิญชวนนะครับ หลักสูตรนี้ดีมีคุณภาพนะครับ
ดิฉันสุชาดาภาวนานันท์นะคะค่ะ อายุ เจ็ดสิบหก นะคะนักศึกษาหลักสูตร เอช พี พี หนึ่ง นะคะ หลักสูตรนี้นะคะส่งเสริมสุขภาพและ ป้องกันโรคนะคะเป็นหลักสูตรที่ดีมากนะคะได้เรียนแล้วเนี่ยเราได้อะไรจากหลักสูตรดิฉันจะพูดถึงตัวเองนะคะว่าสิ่งที่ได้เนี่ย คือเราเนี่ยอายุเยอะเราได้เรียนรู้ว่าโอเคโรคมายังไงป้องกันยังไงและส่งเสริมสุขภาพยังไงจากอาจารย์หมอต่างๆนะที่นี้นะคะ ทำให้เราเข้าใจและก็จะอยู่อย่างมีคุณภาพต่อไปนะคะหลักสูตรนี้ไม่จำเป็นจะต้องอายุเยอะแล้วมาเรียนจริงๆแล้ววัยรุ่นหรือว่าคนที่ทำงานหนักๆนะคะมาได้มารีแลกซ์จริงๆเป็นการรีแลกซ์ด้วยซ้ำวันเสาร์ได้เจอเพื่อนๆได้เจออาจารย์หมอมาพูดให้เราเนี่ยฮะควรจะระวังควรจะป้องกันยังไงกับการที่มีชีวิตอยู่ในปัจจุบันในปัจจุบันนี้นะคะนะคะดีมากๆค่ะเชิญชวนทุกคนนะคะให้มาเรียนนะคะ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง